สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้ไปขุดบัวดินมา นี่ แบบนี้ บัวดินแบบรวมสีนะคะ แบบคละสี วันนี้ลูกค้าสั่งแบบคละสี เราขาย สิบสาม สี สิบสาม หัวค่ะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทรวมส่ง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวยุ่งจะเอามาแยกสีนะคะ แล้วก็เขียนชื่อให้ว่าสีไหนชื่ออะไรนะคะ แล้วจึงจะแพ็คส่งไปนะคะ เขียนชื่อติดให้ทุกสีเลย สิบสาม สี สิบสาม หัวนะคะ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทรวมค่าส่งค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เวลาส่งไปเราก็จะตัดราก ตัดรากออกนะคะ ตัดรากแล้วก็ตัดใบ แล้วก็ส่งไปแต่หัวนะ พอเวลารับแล้วก็เอาไปฝังลงดิน เหมือน เหมือนปลูกหัวหอมอะค่ะ นะคะ เอาไปฝังลงดินแล้วก็เดี๋ยวรดน้ำเดี๋ยวเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่เองนะคะ ไม่ส่งไปทั้งใบนะ เพราะว่าเปลืองค่าส่งด้วยแล้วก็ไม่มีประโยชน์ด้วยเนาะ โอเค ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ทักกันเข้ามานะคะ ที่ Line at yung ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย